เห็นแล้วมันสวยงามนะครับคือแม่ทัพสี่เนี่ยท่านลงไปเยี่ยมให้กำลังใจผู้ป่วยติดเตียงนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่บ้านทานโตนะครับอำเภอทานโตเนี่ยจังหวัดยะลา อันนี้ก็เป็นผู้สูงอายุนะครับในหมู่บ้านเนี่ยซึ่งท่านแม่ทัพก็เข้าไปเยี่ยมถึงบ้านเลยนะครับและจากตรงนี้นี่ท่านแม่ทัพนี่ก็ยังไปดูในส่วนของโครงการฟาร์มตัวอย่างครับ ซึ่งการฟาร์มตัวอย่างเนี่ยในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับบ้านทานโตอำเภอทานโต จังหวัดยะลานะครับก็เหมือนกับว่าไป ดูการทำงานในพื้นที่นะครับซึ่ง วันนี้นี่ในช่วงในช่วงหนึ่งนะครับในช่วงแรกเนี่ยที่อยู่กับ ผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยครับ ทีมงานเราเอาภาพบรรยากาศมาฝากครับความยาวสักนาทีกว่าๆไปดูบรรยากาศตอนนี้นะครับผมว่าเป็นอะไรที่เห็นแล้วเนี่ย ชื่นใจมากครับ รับชมได้เลยครับ
ลมนานยัง ปีนึงแล้วเลยเดินไม่ได้ แต่เนี่ยอยู่ต่อไรแล้วนี่ แปดสิบต่อไร เก้าสิบแล้ว ยา เก้าสิบต่อไร เก้าสิบพอดีเหรอ ถามแม่ผมเลย ถามแม่เลยแม่ก็เก้าสิบปีนี้พอดีเลย แต่ว่ายังพอเดินได้อยู่ ตรงนี้แบบเรือต้องพิงไฟเรือแบบเรือ เย็นเหรอโอ้เย็นเหรอ ซึ่งความจำหูได้ดีนี่ตอนนั้น เออ อย่างช่วยวิม ในแลที่ไอ้เหี้ย มีบัตรประชาชนเรียบร้อยเลย นางเจิม แต่ก้อนก็ไม่ยอมลงนะว่าวันที่เท่าไรนะเกิดนะ จะจำได้ไหมถ้าเกิดวันที่เท่าไร ไม่ได้นะ แต่เกิดสองสี่เจ็ดหกอ๋อนี่แกก่อนแม่ผมปีหนึ่งแม่สองสี่เจ็ดห้า อืม ช่วยวิมเลยแต่ ลูกกี่คนนะนี่ โอ้โห เก้าคนเลี้ยงรถหมดให้พรให้สิ
นะ
มาให้พรผมนี่เอออืม มือมันแตกกลางหัวหัวเนี่ย
ครับและนี่ก็คือภาพบรรยากาศความน่ารักนะครับของท่านแม่ทัพภาคที่สี่นะครับซึ่ง
เอาม่อมสิ อ่า
โอ้โหนะครับเป็นนุ่นฟังเสียงในฟิล์มได้ไหมเนี่ยเป็นเสียงในฟิล์มนั่นแหละ
โอ้ยชัดเจนมากคือใกล้ชิดมากนะคะคือแหล่งใต้ด้วยความใกล้ชิดเนาะมีถามมีถามอายุถามปีเกิดและเทียบกับแม่ของแม่ทัพภาคที่สี่ด้วย
อืม เออ แล้วก็ขอพรท่านด้วยเนี่ยโอ้โห
ค่ะคือบรรยากาศใกล้ชิดมาก ใช
ก็เลยบ่อกว่าโอ้โหภาพบรรยากาศอย่างนี้นี่ต้องเอามาฝากแฟนคลับนะครับเพราะว่าเพจข่าว Smile Channel ใต้นี่ก็มีแฟนคลับในพื้นที่ จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับมีการทำงานในพื้นที่ความเคลื่อนไหวยังไงเราก็เอาเอามารายงานแต่ว่าในส่วนวันนี้นี่ก็มันมีในเรื่องของที่ไปดูฟาร์มตัวอย่างนั่นนู่น
ใช่ค่ะ ใช่ คือฟาร์มตัวอย่างธารโตเนี่ยนะคะ คือเป็น เป็นโครงการต้องบอกว่าทางบ้านธารโตเนี่ยถือเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญในพื้นที่อำเภอนี้เลยนะคะ เพราะว่าหล่อเลี้ยงคนในพื้นที่เนาะ ทั้งพืชพันธุ์ธัญญาหาร แล้วก็ยังเป็นแหล่งจ้างงานด้วยนะคะ สร้างอาชีพให้กับชาวบ้านทั้งในพื้นที่แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง แล้วก็ยังจัดเป็นศูนย์รวมรับฝากสินค้าของชาวบ้านเนาะ ก็จะดูแลให้หมดนะคะ เอาสินค้าของชาวบ้านมาก็ดูแลตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำเลย ก็เหมือนกับเป็นโครงการที่ช่วยเหลือคนในพื้นที่ แล้วก็คนที่อยู่ในพื้นที่ข้างเคียงจริงๆค่ะ
ก็ในภาพที่เห็นเมื่อกี้ก็จะมีพลตรีไพศาลนะครับซึ่งท่านเป็นผบชกนราธิวาสเนี่ยในการปรับย้ายครั้งล่าสุดนี่ท่านขึ้นเป็นรองแม่ทัพนะครับ แล้วก็แม่ทัพเกรียงนี่ยังอยู่ในตำแหน่งแม่ทัพอีกปีหนึ่งนะครับทำงานอีกปีหนึ่ง แล้วก็ในส่วนของนี่ครับก็เป็นภาพที่เอามาฝากครับบรรยากาศในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับซึ่งมีทั้งปัญหาความมั่นคง ปัญหาโควิดปัญหาสังคมแล้วก็ในเรื่องของก่อนหน้านั้นทางแม่ทัพก็ไปดูเรื่องสันดอนทรายที่อ่าวปัตตานีอะไรเนี่ยครับก็คือทุกงานที่ชาวบ้านร้องเรียนนี่กองทัพนี่ก็ต้อง
อาจำได้ค่ะ
เข้าไป ช่วยนะครับ